จะเป็นเลกกิ้งค่ะ ซื้อเลกกิ้งจากในติ๊กต็อก 97 บาท สองตัว ดูซิ หนึ่ง สอง ครบค่ะ นี่นะคะ รูปเครื่องบิน และรูปจรวดนี่นะคะ ยี่ห้อนี่แหละในติ๊กต็อก 97 บาทค่ะ เป็นกางเกงเลกกิ้งไว้ใส่กันโป๊ค่ะ มันก็โอเคอยู่ค่ะ สองตัว ผ้ายืด ตรงปกจ้า เลกกิ้งตรงปกสองโป สองตัวอยู่จ้า ได้ครบตามจำนวน แต่ว่านี่ค่ะ 97 บาทของเรา มันสิเป็นแบบเขาบ่ มันชัดๆ ค่ะ มันสิเป็นแบบเขาสิบ่เย็บขาข้างล่างค่ะ เป็นคือจั่งตัดแล้วบ่ได้เย็บค่ะ อันนี้ราคา 97 บาท บ่ได้เย็บขา เปิดมาตัวที่สองค่ะ จะเป็นขาบ่ได้เย็บคือกันบ่ ราคา 97 ได้สองตัว เป็นคือกันค่ะ เป็นตัดขาข้างล่างบ่ได้เย็บ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบตัดขาแล้วบ่เย็บข้างล่าง